มาไถนา เพิ่นพ้อของดีหน่อยกลางท่ง <laughs> ไปเบิ่งของดี ไอ้ของดี โอ้ ตัดเอาโลดนี่ เอาเบิ่งใกล้ๆดู นี่ เอา กรรไกรตัดเอาโลด
หมดขวัญแล้วซะ
หมดแล้ว เชียบ เรียบร้อย นั่น นั่น
ไป สม
โอ้ย อิหยังขีกมันนี่แตก
ไม่ อย่ามัน
แจ๋ว มา รังที่สองครับอันนี้ รังที่สอง โอ้ รังนี้ละ รังใหญ่ นี่ครับ รังนี้รังใหญ่ครับ ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ สองแต้มครับ ได้อยู่ดอก ครึ่งขวด โอ้ รกจักหน่อย ฮังนี่ เนาะ ให้ว่ามีดมานำ กรรไกรหัก สวยงาม โอ้ย ขุด ขุด ขุด
ใหญ่บ่
เออ ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
ไป เอา เดี๋ยวขึ้น ไป ถุงนี้
ถุงอยู่ใน นี่ เข้าถุงได้บ่ล่ะ
นี่
ซ้ำนี่ 200 นี่ฮัง
โอ้ ไป
เอ้า ไปปล่อยอยู่ชัยภูมิ เขาเจ้าขายฮังละ 200 กว่าบาท 250 บาท
ไป